สวัสดีค่ะ ขณะนี้เรามาถึงช่วงปลายของฤดูหนาวแล้วนะคะสำหรับฤดูร้อนในปีนี้ก็จะมาล่าช้ากว่าที่คาดการไว้เดิมประมาณ 2 สัปดาห์นะคะโดยล่าสุดคาดว่าฤดูร้อนปีนี้จะเริ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์และจะไปสิ้นสุดลงในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะรวมระยะเวลาฤดูร้อนก็จะประมาณ 2 เดือนครึ่งบวกๆค่ะ แล้วกลับมาดูอากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะก็ยังคงใกล้เคียงกับเมื่อวันที่ผ่านมานะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะตลอดทั้งสัปดาห์ก็ยังมีมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนแผ่ปกคลุมลงมาซึ่งก็จะส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนช่วงนี้ยังมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าและจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะวันนี้กระแสลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังคงมีกำลังอ่อนส่งผลทำให้คลื่นลมนะคะทั้งในทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยช่วงนี้คลื่นลมจะมีกำลังอ่อนลงไปด้วยนะคะโดยบริเวณที่มีฝนนั้นคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรมีข้อแนะนำนะคะสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างยังขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ กลับมาดูอากาศรายภาคใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้กันต่อนะคะเราเริ่มจากพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้อากาศเย็นถึงหนาวนะคะจะมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียสและสูงสุด 37 องศาเซลเซียสนะคะสำหรับพื้นที่ยอดดอยยังมีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้บางแห่งด้วยนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 5-15 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้อากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางในตอนเช้าอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาเซลเซียสและสูงสุด 37 องศาเซลเซียสค่ะส่วนยอดภูยังมีอากาศหนาวนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียส สำหรับภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลระยะนี้อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะอุณหภูมิต่ำสุดภาคกลาง 20 องศาเซลเซียสและสูงสุด 38 องศาเซลเซียสส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลจะมีอุณหภูมิระหว่าง 22-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกช่วงนี้อากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้ามีอากาศร้อนในตอนกลางวันด้วยนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศานะคะส่วนสูงสุดก็ 38 องศาค่ะระยะนี้ทะเลจะมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรนะคะห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะปิดท้ายภาคใต้ช่วงนี้อากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้ามีฝนเล็กน้อยนะคะไปจนถึง 10% ของพื้นที่อุณหภูมิเฉลี่ยในช่วงนี้นะคะอยู่ที่ระหว่าง 21-36 องศาเซลเซียสด้านฝั่งอ่าวไทยนี่จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรนะคะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันคลื่นจะต่ำกว่า 1 เมตรและห่างฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะกลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ